สวัสดีค่ะ โอ้โหนะคะ เจอหน้าค่าตากันวันนี้นะคะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอเจอกับใบเตยนะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ที่เดิมเลยค่ะกับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ แล้ววันนี้ใบเตยก็จะมาทำ Pick a Card สั้นๆให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ หายเหงาหายเครียดนะคะ อยากรู้ไหมคะว่าหัวหน้าเจ้านายหรือผู้ใหญ่เนี่ยมองคุณยังไง มองในด้านที่ดีหรือด้านที่ไม่ดี ก็มาในมุมเสยกันเลยทีเดียวนะคะ เจอหน้าค่าตากันนะคะ ตั้งกล้องแบบมุมเสยๆนะคะ เสยเสยไปเลยนะคะอ่าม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 าเลือกกองไพ่กันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูว่าผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้าเพื่อนร่วมงานเนี่ยเขามองคุณยังไง มองคุณดีหรือไม่ดีหรือว่าเราจะต้องปรับจูนอะไรไหมนะคะ มาประมาณนี้แหละ เดี๋ยวให้เลือกกองไพ่ก่อน เอากองไพ่ให้เลือกก่อนเด้อเดี๋ยวทำ time stamp ไว้ให้เลือกนะเพื่อนๆค่ะ ปกติมีพี่ใจดีทำให้ใบเตยอยู่นะ กองที่หนึ่งกองนี้ นี่หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะคะ กองที่สองกองนี้ อ้าวกลับหัวเหรอ <laughs> กลับหัวเหรอ หมายเลขแปดนะคะ แล้วก็กองที่สามกองนี้ หมายเลขยี่สิบสองอ่ะ เลือกนะคะ โฟกัสหรือเปล่าเอ่ย แตะใหม่นะ แตะใหม่นะตัว อ่ะ จิ้มเลือกจากตัวเลขก็ได้ เดี๋ยวใบเตยขึ้นเป็น time stamp ให้นะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แช่ง เห็นหน้าเราด้วย นี่นะคะ ได้ยัง ได้ยัง ถ้าได้กองไพ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบ ไปฟังคำทำนายกันนะคะว่าผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายเพื่อนร่วมงาน เขามองคุณแบบไหน เขามองคุณยังไงนะคะ เราจะมาหาคำตอบในคลิปนี้กันเลยค่ะ ไปฟังคำทำนายกันเลย สวัสดีค่ะ เย้ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งด้วยกองนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าหัวหน้าเจ้านายผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงานเขามองคุณยังไง คุณเลือกกองหนึ่งเป็นหมายเลขยี่สิบเจ็ดพระทวิมุขคณปติปางสองเสียนมีมนุษยสัมพันธ์และจิตวิทยา ต้องบอกก่อนนะคะว่าคนที่เลือกใบนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยมองคุณในด้านดีๆแน่นอนนะคะเพราะไพ่บอกอยู่แล้วว่ามีมนุษยสัมพันธ์ดีจิตวิทยาดีคือคุณมีทักษะในการสื่อสารมีทักษะในการพูดมีทักษะในการเข้าสังคมค่อนข้างดีมากๆปรับตัวได้เก่งอยู่กับผู้ใหญ่เนี่ยคุณควรวางตัวยังไงอยู่กับเพื่อนร่วมงานในวัยเดียวกันรุ่นพี่รุ่นน้องคุณควรวางตัวยังไงควรพูดอะไรคุณค่อนข้างปรับตัวได้แล้วก็รู้จังหวะจากโครนที่จะพูดที่จะ action ที่จะมีการติดต่อสื่อสารต่างๆคือคุณคิดก่อนพูดคุณไตร่ตรองก่อนพูดคนก็เลยมองด้านดีๆของคุณค่อนข้างเยอะ ส่วนใหญ่เลยนะเขาจะมองคุณในด้านที่ดีมากกว่าไม่ดีนะคะทีนี้เรามาเปิดไพ่ยิปซีขยายกันนิดนึงว่าผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายเพื่อนร่วมงานเนี่ยเขามองคุณยังไงอยากรู้ไหมคะไปดูกันเลยค่ะ ดูเราจะตื่นเต้นเป็นพิเศษนะในการทำคลิปวันนี้นะคะ ดูแม่หมอจะตื่นเต้นเป็นพิเศษนะคะเออนะดูซิว่าเขามองเราดีหรือไม่ดีนะคะหัวหน้าเจ้านายผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงานหรือคนอื่นๆที่มองเราเนี่ยเขามองว่าเราเป็นยังไงเขามองว่าเราเป็นแบบไหน เป็นคนดีหรือเปล่าเป็นคนยิ้มสวยหรือเปล่า <laughs> ไม่เกี่ยวแล้วนะคะยิ้มสวยไม่สวยเนี่ยไม่เกี่ยวแหละใบเตยอ่ะดูซิว่ายังไงนะคะ ขอห้าใบนะ ขอแม่นแม่น ไม่แม่นก็ต้องแม่นนะ เอ้ยสามดาบมาเลยใบแรก สิบถ้วย The Magician เก้าถ้วย สิบเหรียญ จริงๆดูเหมือนคุณจะเป็นคนใจเย็นนะ แต่คุณไม่ได้เป็นคนใจเย็นค่ะคุณเป็นคนใจร้อนนะคะเวลาที่คุณอยากจะทำอะไรคุณทำเลยลุยเลย action เลยลุย go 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 นะคะพร้อมจะลุยพร้อมจะบุกเบิกพร้อมที่จะ ขับเคลื่อนชีวิตนะคะแล้วคุณเป็นคนที่หนึ่งแหละถ้า อยู่ในวัยเดียวกันเพื่อนร่วมงานนะเขาจะมองว่าคุณเองเนี่ยเป็นคู่แข่ง นะแบบว่า เวลาทำงานเนี่ยคุณอาจจะแบบโดนขโมยความดีความชอบบ่อยๆถูกเตะตัดขานะคะนั่งเก้าอี้อยู่ดีๆเนี่ยโดนเลื่อยขาเก้าอี้จ้ะเก่งเกินนะเก่งเกินมีเสน่ห์เกินนะคะดูแบบว่า ดูโดดเด่นเกินไปถ้าในมุมของผู้ใหญ่ใบเตยมองว่าผู้ใหญ่ค่อนข้างเมตตาคุณนะ ค่อนข้างเมตตาคือผลงานคุณโดดเด่นเตะตากรรมการมากผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายเนี่ยมองว่าคุณเป็นคนเก่ง มีพรสวรรค์มีความสามารถหลากหลายทำได้หลายอย่างแต่ว่าเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะใจร้อนนะคะ ตัดสินใจเร็วบางทีมันมีข้อผิดพลาดในการทำงานบ้าง แต่ถึงขั้นตำหนิไหมก็ไม่ได้ตำหนิรุนแรง เพราะว่าดีมันมากกว่าไม่ดีนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขามองว่าคุณดีเก่งเป็นคนที่มีคุณภาพทำได้หลายอย่าง มีความสามารถหลายด้านนะคะ แต่ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานแบบทำงานด้วยกันเนี่ยนะ แบบตำแหน่งใกล้เคียงกันเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบคุณเท่าไหร่นะ เพราะมันเด่นเกินหน้าเกินตาเนี่ย เนี่ย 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 เด่นเกินหน้าเกินตาเนี่ยเขาไม่ชอบ ไม่ค่อยชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมไหนโปรเจกต์ไหนเนี่ยต้องมีคุณทำเสมอนะคะ คุณจะต้องไปอยู่ในวงนั้น คุณจะต้องไปเหมือนเป็นมีความเป็นผู้นำแล้วก็มีความสามารถหลายด้านอ่ะ จะต้องไปทำหลายอย่าง แล้วมีอะไรหลายอย่างที่คุณทำได้ด้วย อันนี้คือสิ่งที่ มันเป็นอยู่แบบนี้นะคะ ผู้ใหญ่คือค่อนข้างชื่นชม แต่ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานตำแหน่งใกล้เคียงกันเนี่ย จะค่อนข้าง ไม่ชอบเท่าไหร่นะคะ แต่ทุกๆคนมองว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ ให้ทำอะไรคุณก็ทำได้สำเร็จ แต่คุณจะเป็นคนใจร้อนนิดนึงนะคะ อันนี้ดูเพิ่มนะคะ The Lover The Empress นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยผู้ใหญ่เมตตา ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะ เขามองอยู่แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนจิตใจดีคนนึงเลยล่ะนะ แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรได้หลายอย่างมากๆอ่ะ เออ ถ้ามีจ็อบงานเนี่ยนะคะ คุณทำได้มากกว่าสองจ็อบสามจ็อบอ่ะนะ โปรเจกต์ไหนคุณทำได้หมด คุณทำได้สำเร็จด้วยนะคะ ไม่ ไม่ได้มีแค่คำคุยอย่างเดียวนะคะ ผู้ใหญ่เมตตา เจ้านายเมตตาเอ็นดูค่ะ เพราะคุณจะชอบช่วยเหลือคนอื่นๆ จะไม่ใช่แค่แบบว่าทำแบบ ทำพอแล้วแล้ว ทำพอเสร็จเสร็จ คุณเป็นคนที่หนึ่ง งานตัวเองเนี่ย เยอะก็จริง เวลามีคนมาขอความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจมาขอให้ช่วย คุณช่วยได้คุณช่วย คุณไม่ปฏิเสธ คุณเป็นคนที่ ชอบให้คำแนะนำชอบให้คำปรึกษาคนอื่นเสมอนะคะ จิตใจดีนะ บางท่านที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้นะคะ อยู่ในลัคนาราศีเมษมิถุนนะคะ เกิดวันศุกร์วันพุธ แล้วก็เป็นชาวธาตุดินนะคะ พฤษภมังกรกันธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เอาเป็นว่าในด้านที่ผู้ใหญ่หรือหัวหน้าเจ้านายมองเขามองในด้านดีๆ แล้วเพื่อนร่วมงานมันก็มีบ้าง เปอร์เซ็นต์ที่มองเราเราในในเรื่องของอ่าด้านที่ไม่ดีมองว่าเราอ่าทำความดีเอาหน้าทำงานเอาหน้าทำให้ผู้ใหญ่แบบเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบ้างมันเป็นธรรมดาแต่คนที่ชื่นชมชื่นชอบเราก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ใจคนพอประมาณนะคะ อย่าไปโฟกัสที่พลังงานที่มันเป็นพลังงานลบ อันนี้ก็ฟังสนุกสนุกฟังขำๆไปนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อว่าแล้วไพ่จะแนะนำอะไรเราเพิ่มไหมขอดู Oracle เสริมนิดนึงนะคะ ขอดู Oracle เสริมนิดนึง ไม่เคยทำหัวข้อแนวนี้มาก่อนเลยนะ เกี่ยวกับหัวหน้าเจ้านายเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานไม่ค่อยได้ทำก็ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะคะ ถ้าตรงนะคะก็ฝากพิมพ์อะไรดีคะเจ็ดห้าเจ็ดห้านะคะ กองที่หนึ่งถ้าตรงฝากพิมพ์เจ็ดห้าเจ็ดห้านะคะ ดูซิไพ่อยากจะแนะนำอะไรเราไหมห้าใบ สิ่งที่มีมาก ได้รับส่วนบุญ ถ้าคุณรู้สึกว่าทำงานด้วยกันแล้วมันมีแต่อุปสรรคนะคะ หรือว่าคุณคุณถูกกลั่นแกล้ง ถูกนินทา ถูกใส่ร้ายป้ายสีต่างๆ กรวดน้ำอุทิศบุญ ระบุชื่อ ระบุนาม ระบุตัวตนให้ชัดเจนไปเลย ให้เขาได้รับในส่วนบุญนั้น ให้เขาอยู่ดีมีสุข จะได้ไม่มาเบียดเบียนคุณนะคะ อันนี้คือข้อแนะนำนะคะ ได้รับสิ่งที่รอคอย ครอบครัว หมุนเงิน โอเค โฟกัสสิ่งที่ทำให้คุณยิ้มได้ โฟกัสสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่าคนคนนั้นเนี่ย เขาไม่ได้คิดดีกับเราแน่นอน ไม่ได้หวังดีกับเราแน่นอน กรวดน้ำอุทิศบุญให้เขาเลยจ้ะแม่นะ ระบุชื่อระบุนาม ระบุวันเดือนปีเกิดยิ่งดีนะคะ เวลาทำบุญเสร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอนเงินบริจาคไปตักบาตรหรืออะไรก็ดีนะคะกรวดน้ำหรือแผ่เมตตาอุทิศบุญให้เขาเหล่านั้น เพราะเขาจะได้รับในส่วนบุญของคุณ เขาจะไม่ได้มาเบียดเบียนคุณ เพราะเพื่อนร่วมงานบางคนก็มาในรูปแบบของเจ้ากรรมนายเวร เอ้ยไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยก็มาในรูปแบบของเพื่อนร่วมงานบางคนเหมือนกันนะคะอ่าบางคนที่รู้สึกว่า กับหัวหน้าเจ้านายเนี่ยมันยังไม่ได้กินเส้นกันเท่าไหร่ ระบุตัวตนไปเลยค่ะทำบุญแผ่เมตตาไปเยอะๆเราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้แต่เราเปลี่ยนทัศนคติและความคิดของเราได้นะคะ วันนี้นะคะก็พิมพ์ เจ็ดห้าเจ็ดห้า รับพลังงานดีๆนะคะ อยากจะบอกว่าจริงๆคุณเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีอยู่แล้วไปอยู่ที่ไหน คนก็รักคนก็เมตตาคุณนะคะ โชคดีมีสุขประสบความสำเร็จในทุกๆท่าน ถ้า energy ของคุณพลังงานของคุณตรงกับหัวข้อนี้นะคะ ฝากพิมพ์รับคำทำนายดีๆด้วยการพิมพ์ เจ็ดห้าเจ็ดห้า นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ฟังจนจบคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เย้ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองด้วยชะดำนะคะมาแล้วกับหมายเลขแปดนะคะ เป็นปางเสน่หางานที่ใช้วาจาสำเร็จสมปรารถนา เพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ หัวข้อที่ไปเลยมาทำ Pick a Card ในวันนี้ก็คือ หัวหน้าเจ้านายเพื่อนร่วมงานเนี่ยมองว่าคุณเป็นคนยังไง มองว่าคุณเป็นคนแบบไหน แล้วเขาคิดเขารู้สึกยังไงกับคุณ ก็เป็นหัวข้อที่ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ เราไม่เคยทำเกี่ยวกับเรื่องเจ้านายหัวหน้าเพื่อนร่วมงานมาก่อนอะใครที่อยากรู้ก็สามารถที่จะเข้ามาฟังในคลิปนี้ได้นะคะ ทีนี้เรามาเช็คกันนิดนึงว่าหัวหน้าเจ้านายเพื่อนร่วมงานเนี่ยเขามองคุณยังไงนะคะ ดูซิ เราจะจูนกันติดหรือเปล่านะคะ ถ้าตรงก็ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจใบเตยด้วยนะคะ อยากให้ทำหัวข้อประมาณไหน ก็พิมพ์ไว้ในใต้ใต้คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวใบเตยตามอ่านนะ ห้าใบก่อนเด้อ เจ็ดถ้วย ราชาไม้ The Sun เกลียดจริตจากการของตัวเองจังเลย <laughs> เวลาเห็นไพ่ดีๆออกมาเนี่ยนะคะ มันก็น่ายินดี มันก็น่ายินดีนะ ใบต่อมาเป็นสี่ดาบนะคะ แล้วก็ใบต่อมาเป็น The Moon ค่ะ คนเก่งอย่างคุณ คนที่โดดเด่นอย่างคุณแน่นอนนะคะ มันเลี่ยงไม่ได้หรอกที่เราจะเจอคนที่คิดไม่ดีกับเราเห็นไหมคะ มีคนซุบซิบนินทาเราอยู่บ้าง ไม่บ้างหรอกมีอยู่นะคะ เนี่ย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  ดูซิว่าเป็นเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าหรือเจ้านายที่เป็น The Moon ใบเตยว่าน่าจะเป็น ตำแหน่ง อายุใกล้ๆกับคุณนั่นแหละ นะคะ เหมือนอยู่ในตำแหน่งใกล้เคียงกันกับคุณ อายุใกล้เคียงกับคุณนะคะ เป็นพี่เป็นเพื่อนร่วมงานนั่นแหละที่แบบว่า มองว่าคุณ มองว่าคุณเป็นศัตรูอะมองว่าคุณเป็นคู่แข่ง ไม่ได้มองว่าคุณเป็นเพื่อนร่วมงาน โอเคปะ อ่านตามไพ่นะ อ่านตามไพ่นะคะ โอเค ลักษณะที่ หัวหน้าเจ้านายผู้ใหญ่มองคุณก็คือมองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ นะคะ มีเสน่ห์เก่ง มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะคะ วางตัวดี ฉลาด ทำหลายอย่างพร้อมกันได้เห็นไหม เนี่ยทำหลายอย่างพร้อมกันได้นะคะ หยิบจับอะไรเนี่ยก็ก็ประสบความสำเร็จ แล้วคุณเป็นคนที่น่าจะเป็นคนที่พูดเก่งด้วยนะคะ พูดเก่ง มี skill มีทักษะในการพูดในการสื่อสารพอสมควรเหมือนกันนะคะ และโดดเด่นน่ะ เออ เป็นไพ่เหมือนไพ่ของคนที่เป็นที่ชื่นชมเป็นที่ชื่นชอบของ หลายๆคนนะคะ คือ คุณมีความโดดเด่นจริงๆ แล้วคุณมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร บางท่านเกิดวันอาทิตย์ เกิดธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกธาตุดินขึ้นมา ธาตุไฟ เอ้ยธาตุไฟธาตุลม เมษสิงห์ธนู มีนกรกฎพิจิกนะคะ บทจะนิ่งคุณนิ่งนะ ผู้ใหญ่ก็มองคุณไม่ออกเหมือนกันว่าคุณคิดอะไร คุณจะไม่เป็นคนกระโชกโฮกฮากที่พร้อมจะลุย พร้อมจะทะลุทะลวงฟาดฟันตลอดเวลา แต่คุณจะมีจังหวะในการที่คุณจะ action อะไรดี พูดอะไรออกไปดี ตอนนี้ควรพูดอะไรไหม ควรทำอะไรบ้าง หรือตอนนี้คุณควรจะนิ่ง คุณมีวิธีการจัดการกับอารมณ์และความคิดความรู้สึกของตัวเอง ผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายเนี่ยมองคุณว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถ คุณมีทางเลือกเยอะ คุณ no สน no care คือคุณไม่ได้ มีการเขาเรียกว่าอะไรผูกมัดตัวเองกับองค์กรน่ะ เหมือนคุณหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ คุณน่าจะเป็นคนที่ทำหลายจ็อบหลายงานได้ในเวลาเดียวกัน ไม่ใช่คนที่ผูกมัดตัวเองไว้กับองค์กรอะเหมือนฉันจะต้องทำงานที่นี่จนฉันเกษียณอายุราชการ ไม่ใช่นะคะ คือเรามีเป้าหมายในชีวิต แล้วคุณก็มองหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ ผู้ใหญ่หรือเจ้านายหรือหัวหน้าก็มองว่าคุณมีทางเลือก แล้วก็มองว่าคุณเนี่ยวางตัวดีนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถนะคะ มองเห็นออร่าในการที่เราทำอะไรเก่งๆดีๆได้ แน่นอนว่าเวลาที่ มันมีความโดดเด่นเกิดขึ้น มันก็มีเหรียญมันมีสองด้าน คนที่ชื่นชมชื่นชอบเราก็มี คนที่เห็นแล้วหมั่นไส้ก็มี เพราะฉะนั้นความมั่นใจในตัวเองมีได้ในระดับหนึ่ง แต่อย่าขาดความนอบน้อม ขาดความอ่อนน้อมถ่อมตน นะ คุณต้องรักษาระดับเหล่านี้เอาไว้ให้ได้ มีความนอบน้อม มีความอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วมันจะเป็นบ่อเกิดของความเจริญรุ่งเรือง ไม่ใช่แค่การที่เราอยู่ในองค์กร แต่มันคือการที่เราอยู่ในทุกๆที่ คนจะได้มองคุณในมุมที่มันเป็นมุมที่สว่างนะคะ ขออีกนิดนึงซิ ขออีกนิดนึงซิ สี่เหรียญ สองดาบ แต่คุณจะเป็นคนตัดสินใจช้าเนาะ เออ ตัดสินใจช้า แล้วก็เป็นคนสู้ชีวิตนะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ ลุยๆ คือไม่ค่อยยอมแพ้ เจออุปสรรคเยอะในการทำงาน ระหว่างทำงานเนี่ยมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะ เหมือนเราก็สู้รบปรบมือกับอะไรมาเยอะพอสมควรเนาะ เป็นคนตัดสินใจช้า ถ้าไม่ชัวร์ ถ้าไม่แน่ใจ ถ้าคุณยังรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจเนี่ย คุณจะค่อนข้างช้าในการตัดสินใจ ต้องมีข้อมูลก่อน ต้องมั่นใจก่อน ต้องชัวร์ก่อนว่า เนี่ยมันข้อมูลมันโอเคแล้ว มันดีแล้ว คุณถึงจะตัดสินใจนะคะ เออ แล้วมันก็มีคนที่อยากจะปาดหน้าเค้ก แล้วก็พยายามจะเลื่อยขาเก้าอี้คุณจริงๆ อยากได้ตำแหน่งนี้ อยากมาแทนที่คุณ แต่บอกเลยนะคะว่าไม่มีใครแทนใครได้ คุณก็คือคุณ เก่ง เจ๋ง แล้วก็ยังคงคอนเซปต์เป็นคุณในเวอร์ชันนี้ที่ดีที่สุดได้ ไม่มีใครมาแทนที่ตรงนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นตัวของตัวเองก็ดีแล้ว แต่สิ่งที่เราต้องมีก็คือความนอบน้อม ความอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะมันเป็นบ่อเกิดของความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตคุณนะคะ บางท่านอยู่ในธาตุไฟจริงๆด้วย เมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนที่มี passion ในการทำงาน ทำงานหลายอย่าง แล้วก็ฉลาดนะคะ ทันเกมทันคนแหละ รู้ว่าใครมาดีไม่ดี คุณรู้ตัวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะมาประดิษฐ์ประดอยคำพูด พูดจาหวานหอม แต่ว่าจิตใจไม่ซื่อตรงกับคุณ คุณก็ดูออกนะคะ มองมาจากดาวอังคารก็รู้แล้วค่ะ กองที่สองเนี่ยมองคนค่อนข้างขาดนะคะ อ่ะทีนี้ขอคำแนะนำเพิ่มเติมสี ดูเพิ่มนะ อายะ แม่หมอ ใบเตยก็จะแปลกๆอย่างนี้แหละนะคะ สิ่งที่มีมากเหมือนกองหนึ่งเลยอะอะไรที่มีอยู่แล้วเราให้เราเห็นคุณค่าเนาะพึงพอใจและเห็นคุณค่า เอ้าเหมือนกองหนึ่งเลยแผ่เมตตาอุทิศบุญค่ะถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาเป็นศัตรูนะเขาไม่ชอบคุณเขาพยายามที่จะด่าพูดเสียดสีพูดไม่ไม่ใช้คำพูดปิยวาจากับเรานินทาเราลับหลังหรือเรารู้สึกว่าเรากับเขาเนี่ยเป็นปฏิปักษ์กันอะเออไม่ได้เป็นคู่มิตรอะไรเงี้ยแผ่เมตตาระบุชื่อระบุนามระบุตัวตนเลยนะคะอ่ะน้องยุงมาจากไหนเนี่ยอย่าหามแม่ออกไปนะลูก <laughs> ล่าสุดยุงจะหามฉันออกไปหรือเปล่าเนี่ยอ่ะโอเคนะคะได้รับส่วนบุญนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือกรวดน้ำอุทิศบุญระบุชื่อระบุนามระบุตัวตนนะคะให้เขาด้วยนะคะแล้วก็เลือกทำในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ตัวเองถนัดแล้วคุณจะไปได้ไกลแล้วคุณจะไปได้เร็วนะ เนี่ยนะคะรวมพลังอ่าสิ่งบางอย่างบางงานเนี่ยเราทำคนเดียวไม่ได้ก็ต้องอาศัยความสมัครสมานสามัคคีปรองดองคนนี้เก่งเรื่องนี้อีกคนเก่งเรื่องนี้เอามาทำงานร่วมกันแล้วมันจะไปได้ดีแล้วมันจะเจริญรุ่งเรืองนะหาคนที่มีฝีมือนะคะมาทำงานด้วยกันค่ะแล้วอะไรอะไรมันจะเข้าที่เข้าทางขึ้นนะคะเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดเลือกทำในงานที่เรารักแล้วคุณจะเจริญรุ่งเรืองแล้วคุณจะเติบโตนะคะอันนี้คือคำแนะนำจากไพ่นะถือว่าใช้ได้นะคะกองที่สองถ้าคุณทำงานที่คุณถนัดทำงานที่คุณรักคุณชอบนะคะทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่านี่แหละใช่เลยใช่เลยอารมณ์ประมาณนี้นะคะคุณจะไปได้ไกลมากและใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวาจาคำพูดการสื่อสารก็มีโอกาสพัฒนาได้อีกโอ้ได้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะคุณสามารถรับคำทำนายดีๆได้ด้วยการพิมพ์แปดแปดแปดนะคะแล้วเจอกันใหม่กับใบเตยในคลิปหน้าวันนี้ขอให้คุณมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะสวัสดีชาวกองสามเย้ นี่เลยนะคะคุณเลือกหมายเลขยี่สิบสองปางงาเดียวชัยชนะขจัดอุปสรรคประสบความสำเร็จทุกสิ่งเหมือนเราเป็นแนวหน้านะคะเป็นแนวหน้านะคะสายที่แบบว่าสายป้องกันสายทะลุทะลวงสายลุยก็ได้นะคะคุณน่าจะเป็นคนที่ ส่วนใหญ่เป็นคนทำเป็นคนปฏิบัติมากกว่าพูดนะคะทำเยอะมากกว่าพูดนะเรามาดูกันนะคะหัวข้อในวันนี้ที่ใบเตยเอามาทำก็คือผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายเนี่ยเขามองคุณยังไงเขามองคุณแบบไหนนะคะเเพื่อนร่วมงานเนี่ยมองเราดีหรือไม่ดีเดี๋ยวเรามาฟังกันในหัวข้อนี้เลยค่ะขอดูห้าใบแรกก่อนนะคะเอ๊ะเหมือน เหมือนหน้าจอมันจะเหมือนมืดๆนะคะใบเตยต้องทำยังไงอ่ะต้องแตะมันบ่อยๆหรอ หรือว่ายังไงหรือใบเตยไม่ได้ตั้งออโต้หรือเปล่า เอามาดูกันสิกองหนึ่ง ไอ้กองสาม <laughs> พูดมาตั้งนานจนถึงกองสามยังวนกลับไปกองหนึ่งอีกนะน่าตีจังเลยเออนะกองสามกองสามนะคะ มาแล้ว The Sun นะคะ โอเค The Magician หกถ้วย เด็กถ้วย Hangman โอ้โห คุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากเลยอ่ะ อืม เป็นคนขี้อายไม่ค่อยกล้าแสดงความคิดเห็น ไม่ค่อยปะทะกับใครเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นคนที่ทำงานเก่งสายลุยนะ บุกบุกบุกทะลุทะลวงอย่างเดียวนะ สั่งมาให้ทำอะไรทำได้หมด ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ นะ เก่งมากเลยอ่ะ ทำได้หมดอ่ะ มอบหมายงานอะไรให้ทำทำได้หมด มีชื่อเสียง มีอำนาจวาสนา มีบารมี มีความเก่งกล้าสามารถ กล้าหาญชันชัยนะคะ บุคลิกภายนอกดูนิ่มนวล ดูขี้อาย ดูไม่ค่อยพูด เป็นคนพูดน้อยต่อยหนัก อย่าให้ได้พูด ถ้าพูดคือแรงอยู่นะคะ อย่าให้โกรธ อย่าทำให้โมโห เพราะคุณจะพูดเป็นคำพูดที่มันมันตรง มันคือเรื่องจริง มันคือความจริง ส่วนใหญ่คนจะรับไม่ค่อยได้ คนจะรับไม่ค่อยได้ แล้วคนจะรู้สึกว่า อ้าว ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะได้รับการตอบรับดี ผู้ใหญ่ชื่นชม แล้วก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีน้ำอดน้ำทนสูงมาก สี่ทนได้ นะ ให้สี่ทำอะไรสี่ทนได้ทุกอย่าง สี่ทำได้ทุกอย่าง ขอแค่บอก ขอแค่สั่งการมา ชี้นิ้วสั่งมาเลยจ้า ทำได้หมด เก่ง ทำได้ทุกอย่างจริงๆนะคะ แต่คุณหนึ่งข้อเสียของคุณก็คือ ไม่ค่อยขอความช่วยเหลือใคร เวลาหนักคือหนักจริงๆ ไม่ไหวคือไม่ไหวเลยนะ ล้มฟุบไปเลย อันนี้ต้องระวัง คือเราจะทำคนหนึ่งคนเดียวไม่ได้นะคะ เอาอีกแล้วหน้าจอมันมืดอีกแล้วว่า มันเป็นเพราะอะไรนะคะ เราจะทำคนเดียวไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันต้อง มันต้องมีทีมอ่ะ คุณเป็นประเภทที่ทำแล้วไม่บ่นอ่ะ เออ ทำไปเถอะเดี๋ยวมันก็เสร็จ อย่ามัวแต่พูดเดี๋ยวมันไม่เสร็จ เดี๋ยวงานไม่สำเร็จ เดี๋ยวงานออกมาไม่ดี นะ ก็เลยลุย ก็เลยทำเองหมดเลยอ่ะ ไม่ปฏิเสธ ใครขอให้ช่วยอะไรก็ช่วย เขาสั่งให้ทำอะไรก็ทำ ไม่ปฏิเสธ ไม่ปฏิเสธจริงๆ แล้วรับเอามาหมดทุกอย่าง จนบางทีตัวเองอ่ะ เหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ แต่คุณไม่ปริปากบ่นเลย ถ้าไม่ถึงที่สุดจริงๆ คุณไม่พูด คุณไม่บ่น ลาออกเลยจ้า กองที่สามนะคะ คือทำจนถึงที่สุดอ่ะ เออ ถ้ามันไม่ได้จริงๆ มันไม่ไหวจริงๆ ลาออกเลยค่ะ คุณจะเป็นอย่างนั้น คุณมีความอดทนสูงนะคะ นะ ค่อนข้างเก่ง เห็นคนเกิดวันพุธ วันอาทิตย์นะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก บางคนหน้าอ่อนกว่าวัยหน้าอ่อนกว่าอายุนะ ดูอีกสิบใบซิยังไงยังไง Judgment นะคะแปดดาบ Wheel of Fortune คุณไม่คุณไม่อยากให้คนมาสงสารคุณน่ะ ไม่ต้องมาสงสาร อย่าพูดคำว่าสงสารให้คุณได้ยินคุณไม่ชอบนะ Chariot ราชินีถ้วย จริงใจ นะคะ หัวหน้าเจ้านายเนี่ยมองว่าคุณเป็นคนที่จริงใจ จริงจัง มีความอดทนสูงนะทำอะไรก็สำเร็จ แล้วก็เป็นคนลุยๆนะคะ มีความมุ่งมั่น มีความขยัน มีความพยายาม ชอบเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ คือพลังงานของคุณเนี่ยผู้ใหญ่มองโอเคเลยนะ มองในด้านดีๆหมดเลยนะคะ ส่วนเพื่อนร่วมงานใดๆมองว่าส่วนใหญ่เขาก็เอาเปรียบคุณนะ ส่วนใหญ่เลยเอาพูดจริงๆ เอาแบบไม่แอบแอนะคะ เอาแบบไม่ประดิษฐ์ประดอย คือคุณน่ะส่วนใหญ่จะโดนเอาเปรียบ พอคุณไม่บ่น พอคุณช่วยได้ตลอดตลอดตลอดเขาก็เขาก็ไม่เกรงใจอะ ใจดีจนจนคนอื่นมาเบียดเบียนตัวเอง อันนี้ต้องระวังนะ เราเป็นคนไม่ยอมคนหรอก แต่เราเป็นคนใจดีข้างนอกดูแข็งแกร่ง ดูดูขี้อาย ดูดูเก่งเป็นคนเก่งนะ ไม่ใช่ดูอ่อนแอนะ ในมุมที่คนอื่นมอง เป็นคนเก่ง แต่จะเป็นคนที่ เวลาพูดคุณจะคุณจะไม่ค่อยพูดไปกระทบใครอ่ะ เออ คุณจะไม่ค่อยไปกระทบกระเทือนใคร ไม่ค่อยไปสาดโคลนใส่ใคร ไม่ค่อยไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเท่าไหร่ นะคะ เวลาคนขอให้ช่วยอะไรคุณช่วยได้หมด เวลาเขาสั่งการหัวหน้าเจ้านายผู้ใหญ่สั่งให้ทำอะไรคุณทำได้หมด คุณไม่ค่อยปฏิเสธงาน แล้วเพื่อนขอให้ช่วยอะไร เพื่อนร่วมงานขอให้ช่วยคุณช่วยได้หมด จนบางทีเนี่ย เวลาตัวเองหนัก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 มันมันอัดมันสะสมมาเรื่อยๆเนี่ย มันระเบิด ลาออกเลยบางคนน่ะ ไม่ทน ไม่พูด ไม่ไม่อะไรเลย ไม่อธิบายด้วยลาออกไปเลยนะคะ ถูกเอาเปรียบ ใจดีจนบางทีคนอื่นเขาเอาเปรียบคุณ คือเขาเคยตัว เคยคุณเคยช่วย เคยช่วยตลอด ช่วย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 จนบางทีเนี่ย เขาเอาเปรียบ กินแรงคุณด้วย ตรงนี้ต้องระวัง มันคือข้อเสีย มันคือจุดอ่อนของคุณ คุณใจดีมากเกินไปนะคะ เห็นธาตุไฟ ธาตุน้ำขึ้นมาค่อนข้างชัดเนาะ อันนี้ก็คืออ่านไปพอประมาณเด้อ แบบอ่านพอสังเขป ไม่ไม่ละเอียดมากนะคะ เป็นหัวข้อที่ คิดได้ว่า เอ้ยลองทำดีกว่า เราไม่เคยทำก็เลยหยิบมาทำนะ ขอคำแนะนำ ขอคำแนะนำนะคะ เสน่ห์ดึงดูด คุณก็มีคุณก็มีเสน่ห์ในแบบของคุณในแบบฉบับของคุณเนาะ เออ ใช้ได้ ติดอยู่ในใจ เราจะเป็นประเภทที่ทุกอย่างต้องออกมาดี ทุกอย่างต้องออกมา perfect พอมีข้อผิดพลาด พอมีอุปสรรคอะไรเข้ามาเนี่ย คุณจะเป็นคนที่จำนานจำฝังใจแล้วไม่ให้อภัยตัวเอง เอาจริงๆนะ อะไรก็ดีที่มันเป็นข้อผิดพลาดในอดีตให้อภัยตัวเองได้แล้ว move on ปล่อยวางนะคะ ให้อภัยนะ คุณเป็นคนเซนส์ดีเซนส์แรงคุณสัมผัสได้ว่าใครที่มาแนวมิตรแนวเพื่อน ใครมาดีใครมาไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย เชื่อเซนส์และสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ เขาใส่หน้ากากตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จมา ถ้าคุณมองว่าเขาไม่โอเค คุณก็ปฏิเสธไปเลย อย่าไปช่วย อย่าไปให้ใจผิดคน เดี๋ยวมันมาเสียความรู้สึกทีหลังมันเฟลนะ เฮ้ยไพ่อภิมหาเศรษฐีขึ้นมา นี่นะคะ ใช้ได้เลยนะ จริงๆแล้วคุณจะเติบโตนะ ในทุกๆเส้นทางที่คุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเสริม หรืออะไรก็ดีที่คุณทำอ่ะ คุณมีภาวะความเป็นผู้นำสูง ใบเตยเชื่อว่าความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินฝันค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามใบเตยมองว่าคุณเก่งค่ะ และคุณเจออะไรมาเยอะในเรื่องของการทำงานนะคะ เนี่ยไพ่ชัยชนะขจัดอุปสรรคความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างมันบังเกิดขึ้นได้ วันนี้คุณสามารถรับคำทำนายดีๆนะคะ ด้วยการพิมพ์สองสองสองนะคะ ขอให้เพื่อนๆที่เลือกกองที่สามโชคดี ราบรื่นลงตัวสำเร็จทุกอย่างสำเร็จทุกประการ ทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆสบายๆนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีและมีแต่ความสุข ก็ขอบคุณที่ฟังจนจบคลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะ